ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ กับผมนาย Tanakorn Chuaykamchoo วันนี้มาในนามผู้แทนองค์กรชุมชนตำบลรักวันนะครับ อย่างนี้ครับท่านครับ ผมมีสองสามประเด็นนะครับ ประเด็นแรกเนี่ยผมสนับสนุนร่างนะครับ ร่างที่ขอเอ่ยนามนะครับ ท่านอาจารย์ชัชวาล ทองเลิศที่เป็นผู้นำเสนอร่างนะครับ และเมื่อกี้ขอบคุณที่ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านชมรมนะครับ ผมก็นึกถึงว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านขึ้นตรงกับมหาดไทยใช่ไหมครับ แต่ทีนี้เนี่ยตัวผมเองก็เป็นผู้บริหารท้องถิ่นคือเทศบาลเกือบประมาณ 20 ปีนะครับ ที่เล่นการเมืองท้องถิ่นมานะครับ ผมดูร่างแล้ว ผมเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าเป็นเชียงใหม่มหานคร หรือจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดมหานครหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมคิดว่าในส่วนตัวนะครับ เนื่องจากว่าดูร่างดูอะไรแล้วเนี่ยถ้าเกิดเหมือนกับกรุงเทพมหานครหรือพัทยาเนี่ยจังหวัดเชียงใหม่ของเรานี่มีการพัฒนาอย่างยั่งยืนแน่นอนครับ ในส่วนตัวนะครับในภาคประชาชนนะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับ ผมขออนุญาตเอ่ยนามอีกท่านหนึ่ง ซึ่งท่านเสียชีวิตไปแล้ว อาจารย์สมิงตันอุดนะครับ10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยพวกผมเนี่ยภาคประชาสังคมอาจจะเป็นสภาพลเมืองก็ดีนะครับ ไปนำเสนอเข้าสภาเหมือนว่าเล่นนะครับท่านประธานครับ ไปยื่นไปนำเสนอนโยบายนะครับ ที่มาวันนี้เป็นผู้แทนมาเนี่ยก็อยากจะรู้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถามแบบชาวบ้านเลยนะครับว่าร่างของเราดีอยู่แล้วนะครับหนึ่งอบจ.เนี่ยจะไม่มีแล้วนะครับ วันนี้ท่านรองยังอยู่นะครับ แล้วถูกแทนที่อะไรครับ เรายกเลิกไปเลยนะครับ แล้วทางนั้นทางนี้นายอำเภอที่ว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านต้องขึ้นกับนายอำเภอใช่ไหมครับนายอำเภอขึ้นกับผู้ว่าแต่ในร่างนี้ถูกยกเลิกนะครับ ถูกยกเลิกเพราะอะไรถูกยกเลิกก็เนื่องจากว่ามีการปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้นอย่างนี้นะครับ ผมเห็นด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยทางท้องถิ่นนะท้องที่ท้องถิ่นอย่างที่บอกว่าเทศบาลกับอบต.เนี่ยผมก็คิดว่าตอนนี้ถ้าเกิดเป็นเชียงใหม่มหานครแล้วเนี่ยงบประมาณจะต้องเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ เนื่องจากว่าภาษีที่ขอโทษนะฮะท่านสสเขตหนึ่งบอกเมื่อกี้ว่าไม่ถึง 10% นะครับที่จะได้รับนะครับ แต่ทางนั้นนี้ตอนนี้นะระเบียบใหม่ของท้องถิ่นเนี่ยขอตรงไปที่กรมได้เลยหรือระบบ BBL นะครับ แต่ทางนั้นนี้ถ้าเกิดว่าร่างของที่จะทำวันนี้นะครับ หรือว่าที่ที่อื่นมาเนี่ยท่านประธานไปภูเก็ตมา หรือท่านประธานไป ประเทศญี่ปุ่นมาแล้วเนี่ยเอามา adapt ใช้นะครับ ในส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยผมเห็นด้วยนะครับกับร่างตัวนี้ แต่ผมมีคำถามวันนี้นะครับ ว่าถามแบบชาวบ้านเลยอีกครั้งหนึ่งว่า ผมมีการทำวิจัยด้วยนะครับ มีแค่ 10 คน ผมสุ่มถามนะครับ ตอนที่ไปกรุงเทพฯ ไปสภานะครับว่า การปกครองตนเองคืออะไร คำถามแค่นี้คำถามเดียวนะครับ สุ่มถามคนกรุงเทพฯ 10 คน ปรากฏว่าคนกรุงเทพฯตอบได้แปดคนครับ แล้วจังหวัดเชียงใหม่ถามคำถามเดียวกันเหมือนกันว่า การปกครองท้องถิ่นหรือปกครองตนเองเนี่ยหมายความว่าอย่างไร ปรากฏว่าตอบได้แค่สองคนครับท่านครับ มันกลับกันครับ นะครับ จาก 100% ตอบได้แค่ 20% ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยร่างที่จะผ่านเนี่ยผมคิดว่า ถ้าเราจะเดินหน้าจริงๆนะครับ ต้องมีการประชาสัมพันธ์การสื่อสารที่ชัดเจนและแน่นอนกว่านี้นะครับ ว่าทำยังไงให้ชุมชนดั้งเดิม หรือตัวเมืองหรือชายขอบ แม้แต่ชาติพันธุ์นั่นแหละครับ ว่าในจังหวัดแต่ละจังหวัดใหญ่ๆ เช่นจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย ทำยังไงให้เขารู้และสื่อสารว่าให้เป็นทิศทางเดียวกันครับ แล้วก็คำถามอีกคำถามหนึ่งนะครับ ขออีกนาทีเดียวนะครับว่า ก็อยากจะรู้เหมือนกันครับว่าในส่วนตัวนะครับว่ารู้มาตลอดว่า เอ๊ะ ทางมหาดไทยหรือว่าทางส่วนกลางเนี่ยเขาหวงอำนาจ ไม่ยอมปล่อยหรอก อะไรประมาณเนี้ยครับ วันนี้ก็เลยมาวันนี้ว่าอยากจะรู้เหมือนกันว่าทางระบบข้างบนเนี่ยเขาหวงอำนาจจริงหรือเปล่า อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับ อันนี้เป็นความในใจครับ ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ ก็